โอ้ยเห็ดอะไรกันเนี่ยทุกคน นี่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 โอ้โห
ใช่เห็ดหลินจือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่เห็ดหลินจือ มันเป็นหยองหยองเนาะ งามมากเลย สีก็สวย โอ้ยสีสว่างมากเลย มันไม่ใช่เห็ดหลินจือ เห็ดหลินจือมันจะอยู่ที่ต้นสน อันนี้มันไม่ใช่ต้นสน และดอกมันก็ไม่เหมือน แต่อาจจะเป็นครอบครัวมันก็ได้ มันทะเลาะกันเถียงกันเลยหนีไปอยู่คนละต้น เนี่ย มันอาจจะไม่ถูกกันก็ได้เห็ดหลินจือ นั่นก็เห็ดหลินจือ นี่ก็เห็ดหลินจือ อุ้ยสีเหลืองอร่ามมาก งามมากเลย เห็ดอะไรคะทุกคน ถ้าใครรู้แล้วก็บอกด้วยนะ ใครเคยเห็นเคยพบเคยเจอ อยู่ฝั่งนู้นก็มีนะคะ ฝั่งต้นไม้นู่น แต่ว่าไม่อยากจะเข้าไปลึกเพราะว่ามันเป็นตำเย <laughs> ตำแยมตอดขา งามมากเลยทุกคน โอ้ย โอ้ย ฝั่งนู้นก็มีนะ เออ ฝั่งเดียวก็มี อ่า ถ่ายฝั่งนี้ก็พอ โอ้ย มีตรงนี้ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวได้ดู ตรงนี้ด้วยเนี่ยกำลังขึ้นมา เห็นไหมคะเนี่ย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 ตรงนี้ ตรงนี้ก็มีกำลังขึ้น ตอนนี้เห็ดเริ่มออกแล้วนะทุกคน เห็ดเริ่มออกแล้ว เออ ฝั่งนู้นก็มีนะ เอาข้างนี้ก็พอเนาะทุกคน หอมปากหอมคอ โอเคค่ะ ขอบคุณมากเลย ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ แล้วก็ทุกคนที่ติดตามให้กำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ้าว